ชาวพิจิกนะคะในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมดาวประจำตัวนะคะเป็นราชาโชครวมทั้งดาวพุธนะคะที่เป็นตัวแทนลาภผลนะมีมาตรฐานเป็นทั้งเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดด้วยนะชาวพิจิกเนี่ยมีโชคนะคะจากเรื่องอะไรบ้างเราไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะผู้ที่เกิด 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมและผู้ที่ลัคนาราศีพิจิกฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับดวงรายเดือนเกี่ยวกับแง่มุมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดวงชะตาของคุณนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมนะคะดาวประจำตัวของชาวพิจิกนะก็คือดาวอังคารนะคะจะไปเป็นราชาโชคและประอยู่ในภพปัตตนินะคะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะที่ย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วนะความเป็นราชาโชคก็หมายถึงคุณมีโชคลาภนะคะอันเกิดมาจากเรื่องของเพศตรงข้ามนะคะเรื่องของคู่ครองนะเรื่องของ partner หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะรวมทั้งใครที่มีคู่กรณีหรือว่าคนที่มีเรื่องมีราวอยู่นะก็ถือว่าอาจจะตกลงกันได้นะมีทางจบมี solution ที่ดีนะคะความเป็นราชาโชคก็คือโชคลาภแบบมาเองนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะแล้วก็ มีความเป็นประร่วมด้วยก็คือโชคลาภนั้นมักจะมาเร็วไปเร็วนะไม่ค่อยยั่งยืนแล้วก็ไม่แน่นอนด้วยดังนั้นนะคะโอกาสอะไรที่ผ่านเข้ามาในช่วงนี้ที่ได้มาจากคู่ได้มาจากเพศตรงข้ามนะหรือ partner หยิบยื่นให้ถ้ามันดีนะหรือว่าหา offer อย่างนี้ได้ยากนะคุณก็ต้องรีบหยิบจับคว้าไว้เพราะอย่างที่บอกว่ามันไม่ค่อยคงทนยาวนานนะคะสำหรับดาวตัวเราเมื่อไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะอาจจะส่งผลในช่วงนี้เราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ต้องปรับตัวตามคนอื่นไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการโอนอ่อนผ่อนตามในการทำงานนะคะมีการแก้ไขอะไรต่างๆเราเองก็จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนให้ได้นะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากนักนะคะ นอกจากนี้โดดเด่นเรื่องการแก้ปัญหานะภาระรับผิดชอบอะไรที่เรารับไว้หรือเจอปัญหายากๆเนี่ยนะก็สามารถแก้ไขคลี่คลายได้เนื่องจากอรินะก็มาเป็นราชาโชคด้วยเหมือนกันนะคะความยากอุปสรรคต่างๆนะความเสี่ยงการแบกรับที่ได้รับมอบหมายมานะคะสามารถทำไปได้แล้วก็ผ่านไปได้อย่างดีนะคะดาวศุกร์นะคะก็เป็นราชาโชคในภพสุภะด้วยนะดาวศุกร์เป็นตัวแทนเรื่องปัตตนิวินาศนะคะมีโชคจากเรื่องของคู่ครองด้วยเพศตรงข้ามนะอย่างที่บอกไปเกี่ยวข้องกับเขาแล้วก็ได้เป็นลาภเป็นผลนะคะมีความเจริญก้าวหน้านะจากผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะรวมทั้งโชคลาภในเรื่องการต่อยอดการขยับขยายการลงทุนผู้หลักผู้ใหญ่การเดินทางเนี่ยก็เป็นราชาโชคมีโชคลาภนะแบบคาดไม่ถึงเกิดขึ้นในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะเรื่องของต่างประเทศทางไกลนะรวมทั้งเรื่องของมรดกสินทรัพย์ของเก่านะเรื่องของการสืบทอดอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับครัวเรือนก็ได้นะบางคนทำงานไปเกี่ยวข้องกับกงสีบางคนยุ่งวุ่นวายกับเรื่องมรดกช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ได้ลาภได้ผลนะนอกจากนี้ดาวพุธก็เป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดซึ่งเป็นดาวตัวแทนลาภผลด้วยดังนั้นชาวพิจิกเนี่ยมีโชคลาภจากเรื่องการวิ่งเต้นการพูดจานะคะการ present นำเสนอต่างๆนะรวมถึงเรื่องของดาวพุธก็คือเรื่องของข้อมูลนะเรื่องของการได้รับข้อมูลมาเพื่อการลงทุนนะมักเป็นประโยชน์นะคะ ช่วงนี้นะพูดจาดีๆพูดจาให้มันไปในเชิงบวกนะจะนำมาซึ่งเรื่องการเงินผลประโยชน์นะพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะคะหยิบจับอะไรก็สามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้นะคะชาวพิจิกมีโอกาสที่จะเกิดความมั่นคงทางการงานนะหรือว่ามีเรื่องของการงานที่ไปเกี่ยวข้องกับคนมียศมีตำแหน่งนะคะหรือว่าคุณได้รับคำชมเชยได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนะทำสิ่งที่ได้รับการชื่นชมนะทางการงานเพราะว่าดาวอาทิตย์นะคะเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการงานนะเป็นไปได้ทั้งตัวคุณนะมีขยับตำแหน่งดีขึ้นหรือว่าคุณไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขา มียศมีตำแหน่งนะการงานในเชิงของสินค้าหรูหราราคาสูงนะคะอะไรที่ เป็นของหรูหรานะหรือว่าคุณได้หยิบจับครอบครองรถราคาแพงของแพงเข้าบ้านหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับแวดวงสิ่งเหล่านี้ก็ได้นะคะ สำหรับช่วงครึ่งหลังสิงหาคมดาวพระเกตนะคะเป็นตัวแทนเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเรื่องของดาวเทพนะดาวที่คุ้มครองพวกเรานะคะไปอยู่ในเรือนสหัชชะนะไปกระตุ้นเรือนนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเพื่อนฝูงมากมายนะไม่ว่าจะเป็นการนัดพบนัดเจอหรือคุณไปเกี่ยวข้องกับสังคมแวดวง connection มากนะคะเรื่องของการสัมมนาอบรมนะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับคนจำนวนเยอะจำนวนมากนะคะเรื่องของการต้องมี connection นะหลายๆส่วนหลายๆฝ่ายหลายแผนกนะคะอาจจะเกี่ยวข้องการเป็นตัวกลางนะการเป็นสะพานการเป็นตัวเชื่อมนะถือว่าโดดเด่นนะคะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงแวดวงการทำงานเป็นทีมนะคะ สำหรับเรื่องของการเงินการทองนะดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง บุตรหลานนะเรื่องการลงทุนเรื่องผลประโยชน์รายได้การเงินนะคะคือดาวพฤหัสนะณช่วงเวลานี้นะคะมีการเดินโคจรผิดปกตินะดังนั้นชาวพิจิกเนี่ยจะมีสปีดทางด้านการเงินที่ค่อนข้างเป็นไปอย่างช้าๆนะเรื่องการลงทุนการเก็บเกี่ยวรายได้อาจจะมีลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมีความเรื่อยๆเกิดขึ้นเนื่องจากดวงดาวนะคะณจุดนี้เนี่ยไม่ได้เดินไปข้างหน้านะคะสำหรับดาวเสาร์ก็เดินผิดปกติด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าชาวพิจิกนะในแง่มุมนึงคุณอาจจะมีโชคลาภทางการเงินในเชิงว่าของเก่าของโบราณของเดิมนะรายได้เก่าเก็บเงินตกค้างนะคะเรื่องของอะไรที่เอากลับมาทำใหม่รีโนเวทนะคะเรื่องของสินทรัพย์เก่าเอามาเปลี่ยนเป็นเงินเนี่ยลักษณะที่ทำย้อนหลังก็อาจจะเป็นเงินเป็นทองกลับขึ้นมาได้นะคะใครที่ค้าขายคุณอาจจะไปเอาของเก่าสต็อกเดิมนะคะออกมาปัดฝุ่นทำใหม่นะคะเรื่องของการเปลี่ยนรูปภาพนะรูปภาพสินค้าใช้มานานแล้วนะรู้สึกว่าจำเจอาจจะมีการถ่ายรูปใหม่เปลี่ยนคำบรรยายเปลี่ยนชื่อสินค้ามีโปรโมชั่นใหม่ๆสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดความกระตุ้นทางการเงินเข้าได้นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะดาวศุกร์เล็งอยู่กับดาวเสาร์เป็นคู่เส้นศัตรูนะคะก็อาจจะมีเรื่องนะในการอยู่กับคนหมู่มากนะก็เป็นเรื่องของประเด็นดราม่าเรื่องผิดอกผิดใจกันเรื่องการอึดอัดเรื่องการปรับตัวนะอาจจะมีเกิดขึ้นนะคะรวมทั้งเรื่องของ การขัดแย้งเสียความรู้สึกนะขัดแย้งผลประโยชน์นะอันนี้ก็มีปะปนอยู่ในชีวิตของชาวพิจิกนะช่วงนี้ด้วยนะเรียกว่ามีทั้งดีแล้วก็มีทั้งสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับดาวพระราหูนะยังคงอยู่ในภพอรินะคะพระราหูเป็นตัวแทนเรื่องพันธุนะดังนั้นเนี่ย ถึงตุลาคมปี 2566 ก็อาจจะเป็นช่วงปีที่คุณวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะเรื่องของสินทรัพย์ก็ได้นะบางคนก็ มีการย้ายบ้านย้ายช่องก็ได้นะคะหรือว่าอยู่ในช่วงตกแต่งต่อเติมทำบ้านซ่อมแซมนะหรือคุณมักจะมีเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์สินทรัพย์อสังหาต่างๆนะให้ดูแลแล้วมันก็ต้องมีการหยิบจับแก้ไขต่างๆนะการที่จะต้องแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้นะคะ ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะระหว่างญาติพี่น้องก็ได้นะรวมทั้งสุขภาพคนในครอบครัวนะก็จะเป็นเนื้อหาประมาณนี้นะสำหรับดาวราหูที่อยู่ในภพอรินะคะ สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะชาวพิจิกที่มีครอบครัวนะคะณเดือนนี้คุณมีโชคลาภจากเรื่องของคู่ครองนะคะมีโชคลาภจากเรื่องของตัวเองด้วยนะอาจจะไปเกี่ยวข้องผลประโยชน์กับคู่นะชักนำพากันไปสู่เรื่องของการได้เงินได้ทองนะคะหรือว่าช่วยกันทำมาหากินนะถือว่าค่อนข้างดีนะคะเรื่องของบุตรหลานบริวารเดือนนี้นะก็มีโชคลาภมาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นลูกพึ่งพาได้บ้างนะคุณได้ประโยชน์ได้โชคลาภจากคนอายุน้อยในครัวเรือนนะคะหรือว่าการงานเนี่ยได้กลุ่มเด็กกลุ่มคนรุ่นน้องนะรุ่นที่อ่อนกว่าเราเนี่ยมาสนับสนุนทางการงานทำให้เกิดลาภผลนะคะ สำหรับชาวพิจิกที่โสดนะณช่วงเวลานี้ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนปัตตานีนะคือเพศตรงข้ามร่วมกับมฤตยูนะคะดาวอังคารตรงนี้เนี่ยนะคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะเพราะว่ามันอาจจะมีในเชิงของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะการที่อยู่ในสภาวะที่มันมีคนหลายคนเข้ามาทำให้เราไม่รู้ว่าคนไหนจริงจังคนไหนชัดเจนนะแต่ข้อดีก็คือคุณมักได้ประโยชน์จากเพศตรงข้ามนะแต่เรื่องความสัมพันธ์เรื่องความชัดเจนความมั่นคงเนี่ยมันไม่ค่อยโดดเด่นนะดังนั้นก็ดูให้ดีแล้วก็พยายามนะใครที่เข้ามาเนี่ยดูประวัติให้ดีว่ามีตื้นลึกหนาบางหรือเปล่ามีผลประโยชน์ที่เขาอยากได้จากเราหรือไม่นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องการคบหาเพื่อนฝูงการทำงานเป็นทีมนะช่วงเวลานี้นะคะก็ค่อนข้างโดดเด่นคือทำงานมักเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคนรอบๆตัว connection ต่างๆนำมาซึ่งการเงินผลประโยชน์นะแต่ก็อย่างที่บอกระมัดระวังคนที่เข้ามาระมัดระวังเรื่องของผลประโยชน์ระหว่างกันด้วยนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพเดือนนี้นะคะค่อนข้างดีนะแต่ว่าเรื่องของพละกำลังเรื่องของความกล้าแข็งขยันนะคะอาจจะไม่ค่อยเสถียรนะบางวันก็มีแรงดีนะบางวันก็รู้สึกเหนื่อยๆเบื่อๆได้นะคะเรียกว่าไม่ค่อยเสถียรในเรื่องของเรี่ยวแรงเท่าไหร่นักนะคะ สำหรับชาวพิจิกท่านใดนะคะที่ณช่วงนี้คุณไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องงานเรื่องเงินนะเมื่อเทียบกับคนอื่นแล้วคุณเดือดร้อนน้อยนะคะหรือบางคนเนี่ยสวนกระแสไปเลยนะก็คือมีช่องทางทางการเงินที่ดีนะคะเฮงปังในหลายๆอย่างนะถือว่า คุณมีพื้นดวงดีนะคะ มีแต้มบุญสูงนะคะ อย่าลืมนะคะทำบุญเสริมเข้าไปนะคุณจะได้มีความเฮงความปังนะคะ ในแบบยั่งยืนคงทนและยาวนานนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการงานนะคะ เรื่องเกี่ยวกับญาติพี่น้องครัวเรือนเนี่ยนะคุณจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเสริมพลังบุญด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวดมนต์การปฏิบัติภาวนานะหรือว่าเอาตามอัธยาศัยที่ชอบบางคนถนัดไปในเรื่องของการทำบุญให้ทานนะการบริจาคสิ่งของนะคะ แบ่งปันนะตามงบประมาณที่เรามีไม่เดือดร้อนนะคะ ก็เพิ่มพลังบุญให้กับตัวเองนะคะ ชาวพิจิกท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเสริมดวงอยากทำบุญนะแต่ติดด้วยเรื่องเวลาเรื่องการเดินทางนะคะ เรื่องงบประมาณภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะมีตัวช่วยดีๆ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงมาฝากนะคะ จากผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะณช่วงเวลานี้มีแจกภาพพื้นหลังโทรศัพท์นะหรือวอลเปเปอร์โทรศัพท์นะคะ รูปองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้เข้าฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็ FC ช่อง hora59 นะคะ สามารถสั่งซื้อผ้าดิบบริจาคในราคา 55 บาทนะจากเดิม 59 นะคะ วิธีการก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะ ต้องมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ มีทั้งแบบส่งไปบ้านก็ได้นะ ไปบริจาคเองนะคะ หรือว่าไม่สะดวกนะ ก็มีบริการส่งต่อมูลนิธิให้นะ โดยหมุนเวียนเปลี่ยนมูลนิธิไปเรื่อยๆนะคะ ตามแต่ว่ามูลนิธิไหนต้องการนะคะ โดยเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ไว้ใช้สำหรับห่อร่างผู้เสียชีวิตนะ ซึ่งใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเท่ากับว่าคุณทำไปเนี่ยมันได้ประโยชน์นะ มันได้ใช้งานนะคะ และพิเศษนะคะสำหรับตอนนี้นะจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ ก็มีวอลเปเปอร์มงคลให้นะคะ ถ้าซื้อ 4 ผืนนะหรือคุณไปรวบรวมมาได้ 4 ผืนก็ส่งวอลเปเปอร์ให้นะคะ เป็นวอลเปเปอร์มงคลนะคะ รูปองค์ท้าวเวสสุวรรณออกแบบพิเศษมานะคะ เพื่อกระตุ้นเรื่องโชคลาภนะคะ เงินทองทรัพย์สมบัตินะคะ มีหลายสีนะคะให้เลือกตามอัธยาศัยนะคะ เท่ากับว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอยู่ในประเทศนะคะ หรือรับฟังจากต่างประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะเสริมดวงนะทำบุญด้วยวิธีไม่ยากนะคะ ได้ทั้งเรื่องของพลังบุญนะคะ ได้ทั้งเรื่องของการเสริมดวงนะรวมทั้งมีภาพสิริมงคลไปใส่โทรศัพท์ของคุณนะที่ใช้ในเรื่องการค้าขายการเจรจาติดต่อต่างๆนะคะ หรือใครนะคะจะเก็บไว้บูชาส่วนตัวก็ทำได้นะคะ รวมทั้งนะคะผู้ที่ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้าคุณซื้อเกิน 4 ผืนนะคะ สามารถทักแอดมินนะคะ แล้วก็แจ้งว่าขอรับวอลเปเปอร์ย้อนหลังได้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะ จากชาวพิจิกทุกท่านนะคะ พบกับการอัปเดตดวงชะตาของคุณได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ